สวัสดี เอฟ ซี ของกับผมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ไปติดตามนะครับฮานอยกันต่อเลยนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับก็ไปติดตามรับชมได้เลยครับนะครับวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับเจาะลึกนะครับฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็ฮานอยธรรมดานะครับวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของฮานอยพิเศษนะครับในวันนี้คือ นะครับผมฟันให้เลยนะครับคือฟันศูนย์ นะครับ นะครับ ศูนย์ตัวโตๆเลยนะครับ นี่นะครับเด่นที่สุดในวันนี้นะครับของฮานอยพิเศษคือศูนย์ นะครับชุดเจาะนะครับชุดเจาะสองตัว นะครับชุดเจาะสองตัวนะครับมีอยู่ นะครับเจ็ดชุดนะครับชุดที่ผมเน้นที่สุดนะครับ คือ นะครับ ศูนย์หก นะครับ ชุดเน้นนะครับเน้นนะครับเน้นที่สุดนะครับนี่ นะครับศูนย์หก นะครับ ส่วนอีกหกชุดนะครับตามมาด้วยอีกหกชุด นะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็หกหนึ่ง หกสี่ หกเก้า นะครับวันนี้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับที่วิเคราะห์เจาะลึกออกมาแล้วนะครับตัวฟันตัวเด่นที่เด่นที่สุดในวันนี้คือศูนย์ นะครับศูนย์ตัวนี้นะครับสามารถนะครับวิ่งบนวิ่งล่างหรือลูดบนล่างได้เลย นะครับส่วนตัวที่เน้นที่สุดนะครับคือศูนย์หกตัวนี้ นะครับ ส่วนชุดเจาะ อีกหกชุดนะครับตามนี้นะครับ นะครับ ความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นของฮานอยวันนี้ ฮานอยพิเศษนะครับประจำวันที่สิบหก นะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับส่วนสามตัว เช่นเคยนะครับสามตัวนะครับมีชุดเน้นให้ นะครับชุดเน้นให้ นะครับ นะครับสี่ศูนย์หกนะครับ ชุดนี้เน้นเน้นให้ นะครับสามตัวเน้น นะครับสี่ศูนย์หก นะครับ ส่วน สามตัวนะครับอีก หกชุดนะครับมีดังนี้ นะครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์ หกเก้า หนึ่งสี่หก นี่คือนะครับชุดเจาะสองตัวนะครับตัวฟันแล้วก็ตัวเน้นให้นะครับแล้วก็นี่คือชุดสามตัวนะครับมีตัวเน้นให้เรียบร้อยแล้วชุดเน้นให้คือสี่ศูนย์หก นะครับตามลำดับลงมานะครับลองลงมาอีกหกชุดนะครับสามตัวนะครับที่ผมจับชุดให้แล้วนะครับสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่ง นะครับศูนย์ก็วิ่งได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับใครชอบลูด ก็ลูดได้เลยนะครับทั้งบนทั้งล่างศูนย์เป็นหลักนะครับส่วนชุดเจาะสองตัวใครจะมั่นใจแบบสุดขีดเล่นเน้นตัวเดียวก็ได้สามตัวเล่นเน้นตัวเดียวก็ได้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ นี่นะครับ สิบหก กอ ยอ หกสามนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยธรรมดา นะครับฟัน หกนะครับ ฮานอยธรรมดาวันนี้นะครับผมฟันหกนะครับแล้วก็เป็นเลขที่ นะครับเป็นเลขดังของหวยรัฐบาลด้วย นะครับ หกห้า นะครับ หกเก้า นะครับ ห้าเก้า แปดหก นะครับ แปดเก้า นะครับแล้วก็ ศูนย์แปด นี่นะครับสำหรับฮานอยธรรมดาวันนี้ นะครับชุดที่ผมเน้นให้นะครับสองตัวที่ผมเน้นให้เลย เน้นเน้นให้เลยวันนี้ นะครับ ชุดนี้ นะครับสามารถเน้นให้เลย นะครับเน้นสองตัวนะครับเน้นเน้น นะครับสำหรับฮานอยธรรมดานะครับฮานอยธรรมดา นะครับ ฮานอยธรรมดานะครับคือฟันหก นะครับตัวเจาะมีหกห้า หกเก้า ห้าเก้า แปดหก แปดเก้า ศูนย์แปดแล้วก็ตัวเน้นที่สุดนะครับเน้นเน้นให้นะครับคือ หกห้านะครับเลขที่ผมนำมาจากหวยรัฐบาลที่ นะครับดังนะครับจะชอบมาออกฮานอยธรรมดาทุกครั้งไป นะครับส่วนนะครับสามตัว สามตัว นะครับสามตัว สามตัวผมลงให้ดังนี้ นะครับ ห้า หก ห้านะครับ สอง หก เก้านะครับ สี่ ห้า เก้านะครับ สอง แปด หก นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปดเก้า นะครับศูนย์ แปด เก้าแล้วก็ ศูนย์ แปด สอง นะครับชุดนี้คือสามตัว นะครับสามตัวหกชุดนะครับแต่ชุดสามตัวที่เน้นมากที่สุดนะครับคือ เจ็ด หก ห้า นะครับเป็นชุดเน้นนะครับเน้นๆนะครับของฮานอย ธรรมดานะครับ นะครับสำหรับฮานอยพิเศษและฮานอยธรรมดานะครับ เอฟ ซี หรือแฟนคลับที่ติดตามผมอยู่ทุกๆวันสามารถนำไปซื้อได้นะครับ จะชอบฟันจะชอบวิ่งบนหรือล่างก็แล้วแต่ท่านนะครับชื่นชอบตัวไหนนะครับชื่นชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนก็ตัดออกได้นะครับโอกาสที่จะเข้า นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับ ฮานอยพิเศษและฮานอยธรรมดานะครับก็มีแค่นี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับที่ติดตามเป็น เอฟ ซี ผมอยู่ประจำนะครับก็สามารถนำไปซื้อได้เลยนะครับแนะนำให้นะครับเล่นอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนำ